ว้าว
Wow!
ฉันจะเริ่มจากโคนแสนสวย ฉันชอบไอศครีม และฉันก็ชอบเค้กด้วย เลยได้ส่วนผสมที่วิเศษสุดๆ จัดเรียงให้สวยงามให้ทั่วเค้กเลย สุดยอด และมันออกมาเหมือนปราสาทจริงๆ และทีนี้ ฉันอยากละลายไอศครีมนิดหน่อย เลยใช้ไดร์เป่าผมเป่า ที่สำคัญคืออย่าเป่ามากเกินไปแค่นิดเดียวพอเฮ้อเฮ้อสวยมาก เหลือแค่ตกแต่งด้วย sprinkle และเค้กก็ยิ่งสวยและสดใสยิ่งขึ้น ฉันชอบจังเลย ฉันว่ามันดูจืดชืด ส่วนฉันจะได้ตกแต่งเค้กด้วยไอโฟนทองคำ
Hello.
ฮัลโหล เออเดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่ของจริงนี่นะ มันคือช็อกโกแลต รู้อะไรไหมแบบนี้สิยิ่งเจ๋ง อืม อร่อยจังเลย เอาล่ะ งั้นก็มาตกแต่งเค้กกัน มีไอโฟนเครื่องหนึ่ง และเครื่องที่เหลือ ฉันจะเอาแอปเจ๋งๆออกมา โอ้สุดยอดเลย ลูกอมแอปพลิเคชันเจ๋งมาก และไอโฟนของจริง ฉันจะสั่งเค้กที่มีสีสันสดใสแบบนี้อ๋อดูสิ เค้กติ๊กต็อกถ่ายรูปสิ เฮ้ย นี่ ดูเค้กของฉันดีกว่า มันคือปราสาทนะ ทั้งสวยและก็อร่อยเหลือเชื่อเลย ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ อ๋อ สุดยอด เค้กกับไอศครีม อะไรจะดีกว่านี้ล่ะ โอ้แน่นอน ของฉันไงล่ะ ฉันมั่นใจ เค้กของฉันน่ะอร่อยที่สุด ไร้สาระอะไร เค้กของฉันสิคลาสสิก นี่มันคืออะไรเนี่ย เค้กกระดาษแข็งเหรอ แล้วต้องตกแต่งด้วย หินแล้วก็ทรายถามจริงดิ ฮะสมน้ำหน้าตลกจัง แล้วของฉันล่ะ โอ้โห ฉันได้จานที่เต็มไปด้วยผลไม้ อะไรกันน่ะ ก็ได้ งั้นฉันจะแค่เล่นก็พอ ฉันจะสร้างปราสาททรายขนาดใหญ่ แปะทรายให้ทั่วแล้วก็ตกแต่งด้วยหินแล้วก็เปลือกหอย แบบนี้สิไม่เลวเลย มีหน้าต่างด้วย นี่คือปราสาทที่จะอาศัยตุ๊กตาบาร์บี้ เธอจะรอเจ้าชายของเธออยู่ที่นี่
Oh, baby.
นี่ไงเขามาแล้ว
Oh, yeah.
ทีนี้เขาจะนั่งข้างๆบาร์บี้และปกป้องเธอจากทุกสิ่งทุกอย่างโอ้น่ารักจังเลย โอ้ อ๋อน่ารัก เฮ้ย เข้าตานะ ช่างเถอะ ถึงตาฉันตกแต่งเค้กแล้ว ใช้แม่พิมพ์แบบเนี้ย หั่นแก้วมังกร เป็นรูปดาว ส่วนสตรอเบอรี่แค่หั่นครึ่งก็พอ พอหั่นเสร็จแล้ว ก็เอามาแต่งที่เค้กแปะให้สวยงาม แบบไม่ให้มีช่องว่างเลย ใช่ เค้กออกมาสดใสและก็น่ากินสุดๆ พร้อมแล้ว ดูสิน่ากินมากเลย และก็สวยด้วย มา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  ร็อกซี่ ดูสิ มาสับกันเถอะ แล้วเอาตุ๊กตามาให้ฉันนะ เย้ ฉันอยากเล่นตุ๊กตามานานแล้ว บาร์บี้กับเคน อ๋อเหรอ แต่ฉันก็ไม่ปฏิเสธเค้กนะ งั้นมาลองกันเถอะ อืม อร่อยจังเลย เธอทำเค้กได้ไม่เลวเลยนะ เก่งมาก นี่มันอะไรกันเนี่ย จะเอาของน่าขยะแขยงไปตกแต่งเค้กได้ยังไงอะ ฉันมีทองคำแต่ว่ามันกินไม่ได้นี่ ก็ดีกว่าปลาเหม็นๆนะ ฉันจะเอามันไปทำอะไรอะแค่กลิ่นก็จะอ้วกแล้วเออจริงด้วยที่มีทอง แล้วยังไงเล่ามันกินไม่ได้มันแข็งเกินไป งั้นฉันจะต้องซื้ออะไรสักอย่าง พนักงาน ไปเอาของอะไรอร่อยๆมานะ หวังว่าจะพอ ได้ครับได้เลย นี่ครับ นี่คือของตกแต่งช็อกโกแลตที่หรูหราที่สุดเท่าที่จะหาได้ อ๋อเยี่ยมเลย ต้องแบบนี้สิที่ฉันเข้าใจ อืม และตอนนี้ฉันสามารถทำเค้กสำหรับคนรวยได้แล้ว ตกแต่งด้วยอัญมณีที่สวยและก็อร่อยที่สุด อืม ทั้งน่ากินและก็หรูหรา สุดยอด เออ แต่ว่ากลิ่นเหม็นๆจากไหนอะโอ้แม่จ๋า ฉันไม่ไหวแล้ว ต้องฉีดน้ำหอมด่วน ขอบคุณนะร็อกซี่ ตอนนี้ก็ไม่เหม็นแล้ว แต่ว่ามันก็ยังน่าหยะแหยงอยู่ดี โอเค ตกแต่งปลาแล้วต่อไปก็ กุ้ง และทีนี้ก็ปลาหมึก ใช่ ดูไม่น่ากินเลย ร็อกซี่ ฉันทำเสร็จแล้ว ดูสิ เออ ฉันก็เหมือนกัน เอาล่ะ เธอคิดว่าเค้กของใครดูดีที่สุด ใช่ ไม่ใช่ของฉันแน่นอน แล้วก็ต้องกินด้วย ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ โอ้ย เค้กยังจะออกมาแล้ว โอ้ย จริงด้วยน่าหยะแหยง เอาล่ะ เลิกเวลาเศร้า มากินเค้กอร่อยๆดีกว่า อืม นี่สิความสุข เฮ้อดูหน้าเธอสิตลกจังเลย เห็นไหมอิจฉาละสิ เมลิซ่าดูสิว่าใต้ฝาของเธอมีอะไร ไม่เอาเธอไปก่อน เหมือนเคย <laughs> พริกแดงอะแย่ที่สุด มันต้องเผ็ดมากแน่ๆแล้วเธอมีอะไรอะ งั้นมาดูกันเถอะ โอ้ ฉันก็มีพริกแดงเหมือนกัน จิ๋วเธอเริ่มก่อน อะไรนะ เธอก่อนสิ ไม่เธอ งั้นมาเป่ายิงฉุบกัน เอาสิ เสมอ อะไรกันเนี่ย งั้น เอาสิ มาลองพร้อมกันเถอะ เป็นไงเป็นกัน มันจะเป็นยังไง โห พริกของฉันอร่อยมากเลย มันคือช็อกโกแลต เจลและของเธอล่ะ ของฉันไม่ มันไม่ใช่ช็อกโกแลต ปากฉันไหม้หมดแล้วอะเธอทำอะไรลงไปผมแล้วก็เมคอัพของฉัน ช็อกโกแลตก็ยังละลาย ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ขอโทษ เป็นเพราะพริกนะ ไม่ฉันไม่อยากกิน แล้วจะทำมันกับช็อกโกแลตดีอะงั้นฉันเลียก็ได้ โอ้ อร่อยจัง อุ๊ย ขอโทษ เป็นเพราะพริกอีกแล้ว ฉันแต่งหน้าเสร็จแล้วจิวถือให้หน่อย มาดูกันว่าใต้ฝาของฉันมีอะไร โอ้โห สุดยอดอ๋อมันคือรองเท้าส้นสูงทองคำ ฉันมีตั้งหลายคู่นะแบบเนี้ย เจ๋งอะงั้นมาดูว่าฉันมีอะไร ฉันก็มีรองเท้าส้นสูงทองคำเหมือนกันดูสวยมากๆเลยดูสิเมลิซ่า แต่ว่าอันไหนคือช็อกโกแลตอะเราต้องหาคำตอบ ลองดูใกล้ๆโอ้ของฉันคือช็อกโกแลต มาลองกันเถอะ อืม อร่อยจังเลย จิลมันอร่อยจริงๆนะ ฉันไม่เคยกินอะไรที่อร่อยเท่านี้มาก่อนในชีวิต เหลือเชื่อฉันกินรองเท้าไปข้างหนึ่งอะ เจ๋ง งั้นตาฉันแล้ว ของฉันจะเป็นช็อกโกแลตด้วยไหมอะ ขอลองกันนะอืมแต่ดูไม่น่าจะกินได้ มาลองใส่กันดีกว่า รองเท้าจะพอดีกับฉันไหม มาดูกันอ้อจะล้ม โอ้ย จิวมีชีวิตอยู่ไหม เธอเป็นอะไรเนี่ย เธอสวยมากเลยจิว ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงอะเหลือเชื่อ ฉันดูดีมากเลยใช่ไหม โอ้โห เจ้าหญิง เธอคือคนที่ฉันตามหาตลอดชีวิต หวัดดีเจ้าชายฉันคือเมลิซ่า ฉันไม่สนใจเธอหรอก หัวใจฉันเต้นแรงเพราะเจ้าหญิงจิว มาเป็นภรรยาของฉันเถอะนะ อ๋อ เขาหล่อมาก ฉันตกลง โอ้ดูเหมือนว่าเวลาหมดลงแล้ว ไม่นะ ชุดสวยๆหายไปแล้ว บางทีเจ้าชายรูปหล่ออาจจะรักฉันแบบนี้ก็ได้นะ เธอดูจนจน ไม่ ฉันไม่ต้องการเจ้าหญิงแบบนี้ ฉันจะไปตามหาความรักของฉัน เมลิซ่าในขณะที่เธอคุยอยู่ฉันจะเปิดฝาก่อนนะ ก็ได้ มาดูกันเถอะ โอ้โห เซ็ตเครื่องสำอาง ทีนี้ฉันได้แต่งหน้าบ้าง หยุดหยุดหยุด แล้วฉันมีอะไร มันคือเครื่องสำอางเหมือนกัน แต่ว่ามันคือของจริงหรือว่าช็อกโกแลต มาตรวจสอบกันเถอะ จิลฉันอยากเป็นคนแรก เยี่ยมมาก มาทาลิปสติกกันดีกว่า จิลของฉันคือเครื่องสำอางของจริงนะ เธอกินเครื่องสำอางของเธอได้แล้ว ดีใจจังเลย น่าตื่นเต้น ฉันอยากเริ่มจากลิปสติก มาลองกันเถอะ เอ้ยอย่าแหย่งอ่ะเธอหลอกฉัน เครื่องสำอางของฉันเป็นของจริง ส่วนของเธอเป็นช็อกโกแลต กินเครื่องสำอางของเธอไปเลย ตลกจังอะฉันจะกินเครื่องสำอางของฉันอย่างมีความสุข โอ้โห palette อร่อยมาก ฉันชอบ เหลือเชื่อ นึกไอเดียได้แล้วจะแกล้งเธอได้ยังไง มาแต่งหน้ากันดีกว่า เธอทำอะไรอยู่นะจิลนี่ ขอดูเมคอัพของเธอหน่อยสิ ฮะ สัตว์ประหลาด ฉันจะเป็นลม ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องตกใจจนช็อก ทีนี้ช็อกโกแลตทั้งหมดเป็นของฉันแล้ว อืม อร่อยจุง นี่คือมุกที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ หยุด ฉันจะดูก่อน ไหนดูสิ โอ้ ปุ่ม YouTube เธอรู้ไหมว่าต้องทำยังไงกับมัน เดี๋ยวฉันทำให้ดู กดปุ่ม subscribe แล้วก็กระดิ่งจะได้ดูเป็นคนแรกก่อนใคร เมลิซ่า ลองเอาปุ่มกลับเข้าไปในใต้ฝาอีกทีสิ อาจจะได้ของขวัญจากการกด subscribe ก็ได้นะ ไหนมาดูซิจะเป็นยังไง อ้า แมลงสาบ ฉันกลัวแมลง ต้องโทรหาแฟนฉันด่วนเลย มาเดี๋ยวนี้เลยนะ เกิดอะไรขึ้นเบบี จิมมี่ มีแมลงสาบช่วยฉันด้วย เธอจะบ้าเหรอ ฉันกลัวแมลงสาบ อย่าโทรหาฉันอีกนะ เอิมใช่เด็กผู้ชายเดี๋ยวนี้แหละ งั้นฉันทำเอง เมลิซ่า เธอต้องลองสิ่งนี้อ้าปาก อะไร แมลงสาบ โอ้มันอร่อยนะ มันคือช็อกโกแลต ออกไปได้แล้ว จิลแล้วของเธอล่ะ มาดูกัน โอ้โห แมลงสาบตัวเล็กๆ น่ารักจังเลย ฉันตั้งชื่อว่าแคสเปอร์ เฮ้ย อย่าแหยง เธอชอบแมลงสาบได้ยังไง แมลงสาบคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ที่บ้านของฉันมีพวกมันอยู่มากมาย งั้นจะทำบ้านให้แคสเปอร์ของฉัน ทำจากกระดาษแข็ง บ้านพร้อมแล้ว และมันคือเวอร์ชันมินิของบ้านฉัน เมลิซ่าคิดว่าไง ไม่เอานะ เธอต้องชอบเพื่อนของฉัน สวัสดีแคสเปอร์ ฉันทำบ้านให้เธอแล้ว ยินดีต้อนรับเด็กดี หวังว่าจะถูกใจนะ เธอมาจากดาวดวงนี้จริงๆเหรอ แปลกเหลือเกิน
Ew.
โอ้ยอย่าแคะจมูกสิ มาดูว่าใต้ฝามีอะไร โอ้ยปลา ปลาดิบเหรอ ฉันเกลียดปลา มาดูว่าฉันมีอะไร ปลาเหมือนกัน แต่ว่าใครได้ช็อกโกแลตล่ะ ปลาของฉันมีกลิ่นหอมข้าวๆวิเศษไปเลย หิวพอดี โทรหาคุณย่าดีกว่า ย่าทำปลาได้อร่อยที่สุดเลยนะ คุณย่ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะหลานรัก นั่นปลาเหรอ เยี่ยมมาก เดี๋ยวย่าจัดการให้ ขอบคุณค่ะ เมลิซ่า จะกินไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน นี่มันกระดาษแข็งรูปเหมือนเธอนี่นะ เหลือจะเชื่อ เมลิซ่า ออกมาเลยนะ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย โดนจับจนได้อะจิลฉันไม่อยากกินปลา มันน่าขยะแขยง ก็ได้ งั้นจะตกแต่งด้วยทองก่อน อย่างน้อยมันจะได้ดูสวย ฉันไม่กินอาหารหน้าตาน่าเกลียด ใช่แล้ว แบบนี้สิคนละเรื่อง
Ew.
ฮ่า ทีนี้ก็ต้องลอง ดูแปลกๆแต่ว่า รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนนะ มันคือช็อกโกแลต โอ้วิเศษ เจ๋ง จิวดูสิ ปลานี่คือช็อกโกแลต ฉันหมกกลัวอะไรเนี่ย อร่อยมากๆเลย อ๋อ คุณย่าเอามื้อเย็นมาให้แล้ว ดูน่าอร่อย คุณย่าทำได้ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะย่า รีบมาลองปลากันเถอะ น่าตื่นเต้นจังแค่เห็นก็น้ำลายสอแล้ว โอ้ มันดูน่าอร่อยอะ อ่า ใช่ น้ำลายลอง เอาส้อมแล้วก็มีดมา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ โอ้โห ดูน่าอร่อยจัง มาลองกันเถอะ อืม อร่อยมากเลยดีจริงๆ ฉันไม่อยากใช้ส้อมแล้ว ใช้มือกินอร่อยกว่า เจ๋ง จิวกินได้น่าอร่อย ฉันก็อยากกินบ้าง จิวแบ่งให้ฉันด้วยได้ไหมอ่ะ ไม่ อย่ามามองปลาของฉันด้วยนะ ก็ได้ก็ได้เข้าใจแล้ว ยายคนป่าเถื่อนเอ้ย เมลิซ่า เธอไม่เบื่อกับการทำตัวแบบนี้บ้างเหรอ เปิดฝากันสิ ฉันจะถือว่าเป็นคำชมมาดูกัน ดินสอสีกับกระดาษแผ่นหนึ่งต้องทำยังไงอะจิวอธิบายหน่อยสิ เมลิซ่าอะไรของเธอเนี่ยดินสอก็ใช้วาดรูปบนกระดาษไงเล่า อ๋อเข้าใจแล้วงั้นก็มาลองกันเถอะ ฉันจะเขียนชื่อช่องโปรดของฉัน ทีนี้ก็ได้เวลาลอง อ๋อ มันคือช็อกโกแลตหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ มันคือกระดาษจริงๆ หัวเราะอะไร ดูสิว่าเธอมีอะไร ฮะ ฉันแน่ใจว่ามันคือช็อกโกแลต เจ๋งๆ มาใช้กันเถอะ เอาล่ะ มาลองกัน อืม ช็อกโกแลตนี่นะ อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆ ทีนี้ก็มาลองชิมกระดาษกันเถอะ อืม กระดาษช่างอร่อยเหลือเกิน ทำไมฉันถึงโชคร้ายจังเลย แย่มาก หิวจัง โอ้ไอเดีย อย่างน้อยฉันจะวาดคัพเค้กที่ฉันชอบที่สุด น่ากินจัง โอ้โห มันกลายเป็นคัพเค้กจริงๆ สุดยอด จิล ฉันมีดินสอวิเศษ ฉันวาดคัพเค้กให้ตัวเอง และก็ได้มันมาจริงๆ เหลือเชื่อไปเลย จริงเหรอ ขอลองหน่อยสิ ไม่ได้ มันคือของฉันคนเดียว ตอนนี้ฉันอยากวาดคัพเค้กอีกชิ้นหนึ่ง เอาล่ะ <laughs> โอ้ ได้ผล มันออกมาน่ากินมากด้วยซ้ำ อร่อยจุง เมลิซ่าแบ่งให้ด้วยดี ไม่เอา ดูฉัน